พามาเบิ่งกล้วยเครือใหญ่ใหญ่พี่น้องจ้า เพิ่งออกมาจากสวน สะออนเลย ดูความมันใหญ่ อร่อยมากๆ เลย ป๊าด ความเครือใหญ่จนได้ลากเอาใส่ล้อ มีแต่ลูกใหญ่ๆ พอละหำ วางลงก่อน อู้ เฮ็ดกล้วยฉาบบ่ ใครอยากกินกล้วยฉาบบ่ เฮ็ดกล้วยฉาบจักหวีก่อน ทอดกล้วยฉาบจักหวีก่อน ตัดจักสองจุด เอามีดแหลมๆ ค่อยเสียนออก เอาหวีนั่นออกก่อนก็ได้ ปาดเลย เฮ็ดกีนำ พู้นนะ กล้วย ผลงาน ผลงานแม่พอมแพมนี่ นี่ปลูก โทษ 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 สะออน สุกคาต้น ความกล้วยใหญ่
เอาออกมาเลยบ่
เออ เอาออกมาใส่เลยค่ะ หาเอาออกเลย มันอิ่มจักหน่อยแล้วก็ค่อยเอาขึ้นไป
แจกวางใส่น้ำตาล แม่ทอดทอดบ่ไปกินให้
สิเฮ็ดทอดให้
บ่ต้อง อันพวกใส่น้ำตาลบ่ต้องเฮ็ดหวานหลาย
เออ
หวานหลายบ่
เดี๋ยวสิปอกแช่น้ำเกลือเลยวางอยู่ดอกมื้อนี้ มีจักคืนหวีนั่นหามได้นับอยู่หวะ
กูเลย สอง สี่ หก แปดหวี
บ่ออก บ่ออก คาเครือหำอันนี้ เออ เออ กินอันนี้บ่เบิดดอก
นี่บ่ตัดออกเป็นหวีวะ
เออ สิเฮ็ดกล้วยฉาบ สิเสียนลงเป็นหวีหั่นล่ะ หาหอยไว้เอา เสียนเอาโลด ยกขึ้นแล้วก็เสียน หน่วยใหญ่ ใหญ่วะ กินบ่เบิดนะเนาะ หน่วยหนึ่งผู้เดียว <laughs> อ้าว เครือกล้วยอันกกนี่เฮาได้กินจักเครือแล้ว ไอ้แซมสวนนี่ ก่ายไว้ เออ ค่อยเสียนง่ายนี่ ก่ายเลย เดี๋ยวแม่พอมแพม ฮะ สุกคาเครือนะพี่น้อง ความใหญ่ สะออน สมบูรณ์คัก ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปกล้วยสะออนหลายพี่น้องก็เลยเอามาถ่ายมาชมให้พี่ให้น้องเบิ่งขอบคุณทุกการรับชมค่ะ